ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม KiAnime แล้ววันนี้นะครับก็อยู่กับรายการ Blue Lock Profile รายการที่ผมนั้นจะมารวบรวมข้อมูล ประวัติ และความสามารถของตัวละครจากเรื่อง Blue Lock มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชม และรู้จักกับตัวละครมากขึ้นนะครับ และในวันนี้นะครับก็อยู่กับตัวละครที่ยังไม่โผล่มาในอนิเมะแต่เป็นตัวละครที่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบอยู่พอสมควรกับคาราสุทาบิโตะซึ่งข้อมูลและความสามารถของเขานั้นจะมีอะไรบ้างก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของ KiAnime ด้วยนะครับโดยบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้นั้นผมได้รวบรวมข้อมูลมาจากแฟนบุ๊กและ Twitter Official ของเรื่องที่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนๆแปลผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ฝากคอมเมนต์แก้ให้ผมหน่อยนะครับและในส่วนของ part ของประวัติและความสามารถก็จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของมังงะแบบนิดหน่อยเพื่อยกตัวอย่างของข้อมูล ซึ่งมันไม่เหมือนการ spoil ยาวๆแบบเล่าเรื่องแน่นอน แต่ถ้าใครซีเรียสกับการโดน spoil นะครับพอจบ part ของข้อมูลเนี่ยก็สามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยฮะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยฮะ โดยคาราสุทาบิโตะนะครับ เกิดในวันที่ 15 สิงหาคม บ้านเกิดอยู่ที่โอซาก้า ส่วนสูง 183 เซนติเมตร มีอายุ 18 ปี กรุ๊ปเลือด A เริ่มเล่นฟุตบอลตอนอายุ 4 ขวบ ก่อนเข้า Blue Lock นะครับ ได้สังกัดอยู่ทีมเยาวชนบัมบี้โอซาก้า ทีมเดียวกับฮิโอริ ถนัดเท้าขวา นักฟุตบอลที่ชอบก็คือรุดฟันนิเตอรอย มีฉายาว่าห้องสังหารหรือนักฆ่านั่นเอง อันดับหลังจากการคัดสรรครั้งที่1นะครับก็อยู่ที่อันดับที่ 69 และถูกเอโกะนะครับจัดให้เป็นอันดับที่ 3 ใน Blue Lock ตอนคัดตัวไปเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นชุด U20 นั่นเอง งานอดิเรกนะครับก็คือการสังเกต วิเคราะห์ และประเมินมนุษย์ รายการทีวีที่ชอบนะครับก็คือรายการฮิโตชิมัสึโมโตะ Presents Documental หนังที่ชอบนะครับก็คือเรื่อง Westworld มังงะที่ชอบนะครับก็คือเรื่องกันสื่อโดยเฉพาะ arc ของโอซาก้าชอบเพลงไฟของวงเกรฟไวอาหารที่ชอบนะครับก็คือชาสาหร่ายคมบุหรือคมบูชานั่นเอง เพราะมันทำให้เขาสงบ ส่วนของที่ไม่ชอบก็คืออิกุระหรือไข่ปลาแซลมอนเพราะเนื้อสัมผัสและกลิ่นมันคาวเป็นพิเศษ และดูเหมือนเซลล์ของสัตว์ประหลาด ส่วนกับข้าวที่ดีที่สุดสำหรับเขา นั่นก็คือกิมจิฤดูโปรดก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะครับเพราะเขาชอบความรู้สึกเงียบเหงา สัตว์ที่ชอบนะครับก็คือเหยี่ยว วิชาที่ชอบนะครับก็คือวิชาวรรณกรรมญี่ปุ่นสมัยใหม่ วิชาเคมี และวิชาประวัติศาสตร์โลก วิชาที่ไม่ชอบนะครับก็คือวิชาว่ายน้ำเพราะเขานั้นกลัวน้ำนั่นเอง type ที่ชอบนะครับก็คือผู้หญิงที่ฉลาดและเข้มแข็ง โดยการาสุนะครับมีรักครั้งแรกตอนอายุ 8 ขวบ เธอนั้นชื่อมาริสาเป็นคนที่สวยที่สุดในชั้นเรียน นั่นเองทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนธรรมดา แต่คำสารภาพรักครั้งแรกเนี่ยคือตอนที่มาริสาเนี่ยมาสารภาพรักกับเขาตอนพิธีจบการศึกษาชั้นประถม แต่ตอนม.ต้นนะครับเขาต้องไปเรียนที่โรงเรียนเอกชนเพื่อเล่นฟุตบอลด้วย และด้วยระยะห่างนะครับทำให้เขานั้นต้องปฏิเสธเธอไป มันก็เป็นแค่เรื่องราวที่เกิดขึ้น เป็นแค่เรื่องราวธรรมดา ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับแปลผิดพลาดยังไงขออภัยฮะวาเลนไทน์หนล่าสุดนะครับการาสุได้ช็อกโกแลต 6 ชิ้น ของขวัญที่ขอจากซานต้านะครับก็คือ PS4 และ PES เกมฟุตบอล Pro Evolution Soccer นั่นเอง จุดแข็งของเขานะครับก็คือเป็นคนที่มีเหตุผล สงบเสงี่ยมและดื้อดึง จุดอ่อนของเขาคือเขาไม่สามารถทำตัวดีๆกับคนธรรมดาได้ ซึ่งคาราสุคิดว่าตรงนี้เนี่ยต้องรีบแก้ไขโดยด่วนเลยนะ โดยเขานั้นจะดีใจนะครับเมื่อโดนทอดทิ้งเพราะเขานั้นจะได้อยู่ด้วยตัวเอง และก็ตายด้วยตัวเองนั่นเอง แต่จะเสียใจหรือรู้สึกแย่นะครับถ้าโดนเซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาทนกับบรรยากาศแบบว่าเฮ้ยนี่นายต้องมีความสุขนะ อะไรแบบนั้นไม่ได้นะครับพร้อมกับบอกว่าขอโทษทีใช้เวลานอนพักผ่อนประมาณ 6 ชั่วโมงครึ่งนะครับครั้งสุดท้ายที่ร้องไห้เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอก และสิ่งสุดท้ายที่อยากจะทำถ้าโลกจะแตกนะครับคือการอยู่กับคนที่สำคัญสำหรับเขา ซึ่งถ้าวันนั้นมาถึงเนี่ยก็คงไม่เป็นไร โดยคาราสุนะครับเป็นคนที่หยิ่งผยองและลำพองในตัวเองพอสมควรนะและก็ชอบเรียกคนอื่นว่าเป็นคนธรรมดา แต่เรื่องทักษะการวิเคราะห์คนเนี่ยก็ต้องยอมเขาจริงๆเลยล่ะฮะ และนี่นะครับก็คือ part ของข้อมูลของคาราสุทาบิโตะงั้นเราไปต่อที่ part ของประวัติและความสามารถกันเลย ถึงตัวละครตัวนี้จะยังไม่มีประวัติออกมาก็เถอะนะฮะ โดยคำเตือนนะครับใน part ของประวัติและความสามารถเนี่ยจะมีการเปิดเผยมังงะแบบนิดหน่อยเพื่อยกตัวอย่างของข้อมูลนะครับ ถ้าใครอยากรอลุ้นเองในอนิเมะหรืออ่านมังงะนะครับก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะ เตือนแล้วนะ โดยตัวละครของการาสุนะครับยังไม่มีปูมหลังของเขาออกมานะครับ แต่ถ้าจะมีเนี่ยผมไหว้แหละครับคุณคาเนชิโร่ขอเรื่องมาริสาจังนะ เอาละเอาละประวัติไม่มีจริงๆละ งั้นเราไปที่ part ของอาวุธและความสามารถกันเลย ซึ่งใน part ของความสามารถนะครับผมจะเอาแค่จนจบ Blue Lock phase 1เท่านั้น และจะเป็นการ recap หรือยกตัวอย่างเท่านั้นนะฮะ ใครอยากสนุกเต็มๆเนี่ยก็อย่าลืมหาอ่านแบบถูกลิขสิทธิ์กันด้วยล่ะ โดยความสามารถของการาสุนะครับนั่นก็คือการวิเคราะห์หาจุดอ่อนของทีมคู่แข่ง และพยายามจะเล่นงานในจุดๆนั้น ซึ่งนั่นก็คือวิธีการเอาชนะของเขา เพราะหมอนี่นะครับถือคติสู้ในแมตช์ที่ชนะแน่นอนเท่านั้น ก็เลยเล็งที่จุดอ่อนก่อนนั่นเอง ซึ่งการาสุนะครับก็เป็นคนที่จริงจังกับการวิเคราะห์เกมมากๆ ถึงขนาดที่หมอนี่นั่งดู VTR ของทุกคน เพื่อที่จะศึกษาจุดอ่อนของทีมคู่แข่งนั่นเอง ซึ่งตัวเขานั้นก็วิเคราะห์คนเป็นงานอดิเรกอยู่แล้ว จึงไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร แถมไอ้หมอนี่นะครับก็ช่างตื้อซะด้วย เพราะถ้าเขานะครับเจอจุดอ่อนของทีมคู่แข่งนะครับก็จะตามประกบและบทขยี้ทั้งเกม จนกว่าคนคนนั้นนั้นจะแหลกละเอียดไปนั่นเอง ซึ่งนอกจากการวิเคราะห์แล้วนะครับเทคนิคการครองบอลและการเลี้ยงบอลของเขานั้นก็ยอดเยี่ยม โดยเอโกะก็ได้บอกเลยนะครับว่าคาราสุนั้นมีความสามารถในการครองบอลเป็นอันดับหนึ่งใน Blue Lock เลยทีเดียว เพราะคาราสุนั้นสามารถใช้ร่างกายที่แข็งแกร่งประสานเข้ากับทักษะการใช้แขนของเขา ทั้งในการบังวิสัยทัศน์และใช้มันเป็นแกนหมุนเพื่อทรงตัวและพลิกตัวก็ทำได้เช่นกัน ซึ่งการครองบอลของเขานะครับทั้งพลิ้วแล้วก็เทพมากๆ ซึ่งนอกจากการครองบอลแล้วนะครับการเลี้ยงบอลของเขาก็ถือว่าไม่ได้แย่เลย เพราะเขาสามารถเลี้ยงแหวก2คนเพื่อเข้าไปยิงประตูได้อย่างสวยงาม ซึ่งตอนเลี้ยงบอลเนี่ยไอหมอนี่ก็ใช้มือและเทคนิคการครองบอลทำให้สามารถครองบอลได้อย่างเหนียวแน่นแถมพลิ้วอีกต่างหากถ้ามาผมเนี่ยนึกถึงนักเตะกองกลางที่ผมชอบอย่างมูซ่าเดเมเล่เลยนะครับที่มีการครองบอลเหนียวแน่นแล้วก็พลิ้วไหวดุจสายลมและแสงแดดเหมือนกับคาราสุเลย และนอกจากนั้นนะครับการยิงประตู การจ่ายบอลและ vision ก็อยู่ในระดับที่ดีเลยล่ะครับเพราะในการแข่งขันคัดตัวเขาก็ยิงได้ 5 ประตูเลยนะ เท่าที่เรารู้นะและด้วยการวิเคราะห์เกมครองบอลเลี้ยงบอลยิงประตู ส่งบอลก็ทำให้เขานั้นเหมาะสมกับการเป็นกองกลาง เอ๊ะ Blue Lock มันสถานที่ปั้นกองหน้าไม่ใช่เหรอวะ แต่ก็นั่นแหละ ความสามารถของเขานั้นเล่นกองหน้าดีก็จริง แต่ถ้าเป็นกองกลางเนี่ยมันจะ perfect มากกว่า ซึ่งเอโกะเนี่ยก็เห็นเป็นอย่างนั้นเช่นกัน ก็เลยให้คาราสุเป็นกองกลางตัวจริงเพราะความสามารถในการครองบอลและการวิเคราะห์การทำประตูของเขา คือหัวใจของ Blue Lock นั่นเอง และในเฟส2นะครับคาราสุจะพัฒนาเป็นกองกลางที่ดีได้ไหมนะครับผมเนี่ยก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันฮะแต่ดูทรงแล้วยังไงก็ต้องจบที่กองกลางแน่ๆซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเพราะนักฟุตบอลบางคนเนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนตำแหน่งตัวเองตอนปลายอาชีพด้วยซ้ำแต่คาราสุเนี่ยยังเพิ่งม.ปลายอยู่เลย ซึ่งการเปลี่ยนตำแหน่งก็คงจะไม่ใช่ปัญหาอะไรล่ะครับ และนี่นะครับก็คือข้อมูลและความสามารถของคาราสุทาบิโตะข้อมูลผิดพลาดตรงไหนประการใด ก็ฝากคอมเมนต์แก้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณ member ทุกคนที่สมัครเข้ามา รวมถึงคุณอิโตชิซาเอโน1ที่จัด gift member ไปทั้งหมด 8 ชุด ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ และถ้าใครอยากสนับสนุนผมเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks มาให้ผมได้เช่นกันฮะสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วฮะบ๊ายบาย